เราชาวนาอยู่กับควายและอยู่กับงัวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้าน
ฮะ โอเค ไอ้จะไปเบิ่งคุยไอ้
ไปใส่
เลย
ฮะ ฮะ
ควายตัวอยู่ใส
นี่ดิ
โอ้
เอาสรุปควายไผ่
ค่อยแม่เถ่าค่อยแม่ค่อยแม่ค่อยแม่เล่าเหรอแม่ค่อยแม่ว่าแม่
โอ้
นั่นค่อยแม่
โอ้ยน้องบ่ได้อยากเบิ่งควายมื้อนี้น้องอยากเบิ่งผาแม่ก็อยาก
แม่อยากให้เบิ่งควาย
เออ
มื้อนี้ไม่หยัง
เป็นของดีที่บ้านโนนทุ่งอีกอย่างหนึ่งแต่ที่เราจุดประสงค์ที่เราจะมาวันนี้นี่
อ๋อ
เข้ามาเบิ่งผาพื้นเมืองเอาเราเป็นหยังมันจังใส่เป็นโลโก้รูปควายจ้ะ
ไม่หยัง อืม
คือจะสิไอ้สิฟังไอ้ไปสอบถามมาแล้ว
ครับ
หมู่บ้านโนนทุ่งเนี่ย
ครับ
เพิ่นพากันเลี้ยงควายงาม
อืม
เกือบทุกคนเลยเกือบทุกบ้านหลังคาเลยหลังคาเรือนเลย
ครับผม
ค่ะ
บัดที่นี่เพิ่นเลยเอาควายน่ะ มาเป็นโลโก้ ให้กับผลิตภัณฑ์ของเพิ่นคือผ้า
คล้ายๆกับเป็นพรีเซนเตอร์นี่บ่
อ๋อ
โลโก้นี่
โลโก้
เป็นโลโก้ของกลุ่ม
เป็นของกลุ่ม
ทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนทุ่ง
แมนเพราะเบิดบ้านเบิดหมู่บ้านเพิ่นพากันเลี้ยงควายงาม
อืม ครับ
ไอ้ไปสอบถามมาแล้วมีผู้เชี่ยวชาญสิให้รายละเอียดกับเรื่องผ้าเฮานี่ล่ะ
ที่ผมอยากรู้นะ
แมน
ถ้าผมไปสิแม่
ไป
ไปหาน้องเก๋
ไปไปค่ะ
น้องเก๋เบิ่งคุ้ยวะ
บอกค่ะ
ไม่เบิ่งคุ้ยแม่นวะ
พอแล้วค่ะ เบิ่งแล้วค่ะ
สวัสดีครับคู่แฝดโอเอครับ
นี่ครับ ชายปลาย38ทับลายครับ
และก็น้องเก้กรกฎค่ะ
และกับพี่น้องเห็นอยู่นี่คือคุณแม่
คุณแม่สฤษดิ์คำผ้าค่ะอยู่บ้านโนนทุ่งนี่แหละค่ะเป็นประธานกลุ่มค่ะ
ค่ะเป็นประธานกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนทุ่งตำบล
ผ้าบ้านเมือง โนนทุ่งตำบลไม้กลอนอำเภอพนาค่ะจังหวัดอำนาจเจริญ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่
โต
สวัสดีค่
ะ
เป็น
ะ
แม่ผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่ครับเนี่ยแม่นบ่เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านบ่
นี่ละแม่ผู้ใหญ่
บอค่ะเป็นเอาเป็นแม่ผู้ใหญ่เลย
แม่ค่ะ แม่ผู้ใหญ่คือผู้อยู่ข้างหลัง
อันนี้คือแม่ประธานกลุ่มเพิ่นท่อผ้าพื้นเมือง
แม่ประธานกลุ่ม
อยู่นี่
ครับ
นี่งามๆที่เราเบิ่งกันอยู่นี่
โอ้โหก่อนอื่นเลยต้องถามความเป็นมาเป็นไปก่อนจ้ะแม่เป็นหยังจึงได้ตั้งกลุ่มการทอผ้าพื้นเมือง
ครับ
ตั้งแต่ก็ตำกับพ่อกับแม่ค่ะตั้งแต่อายุ14ปีค่ะ
ขึ้นจ้ะ ค่ะ
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็เลยมาพ่อแม่เสียก็เลยมาตั้งเพิ่นว่าเฮ็ดกลุ่มสินะผู้ใหญ่บ้านว่า
จ้ะ
ก็ได้เฮ็ดกลุ่มมาต่อมาเรื่อยๆเพิ่นเฮ็ดมีผ้าคลุมไหล่ผ้าขาวม้าจังซี้เนาะค่ะสิมีผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ เฮ็ดมาหลายอย่าง
จักปีละแม่
เฮ็ดมา15ปีแล้วค่ะ
มีสมาชิกจักคนจ้ะอยู่นี่
มีอยู่7คนค่ะ
หนูอยากรู้ละแม่วิธีการทำผ้าแต่ละผืนนี่กว่าจะได้นี่วิธีการทอเป็นจั่งใดแหน่จ๊ะ
ก็แม่สิซื้อฝ้ายมาแล้วก็สิไปย้อมสีค่ะย้อมสีแล้วก็สิมาปวก
ค่ะ อ๋อ อ่า
ปวกแล้วก็จะเอาไปพ่น พ่นแล้วก็สิมามัดใส่ตอฟืมแล้วก็สิมาตำ
โอ้กว่าจะได้
ออกมาเป็นผืน
เอาแล้วเนี่ยเวลาซื้อมามันเป็นสีจั่งซี้เลยบ่จ๊ะ
บ่ค่ะย้อมค่ะ
อ๋อนี่คือต้องผ่านกระบวนการย้อม
ย้อม ต้องย้อม ย้อมก่อน
แล้วสีนี้ได้มาจากไสจ๊ะ
จากคั่งค่ะนี่ย้อมคั่งค่ะนี่ย้อมกระจานค่ะ
ต้นจานบ้านเรานี่บ่จ๊ะ
ร้านบ้านเฮานี่
อ๋อแต่ละสีนี่ก็เอาธรรมชาติเบิดเลย
อ๋อ
นี่คือภูมิปัญญาของอีพ่ออีแม่เพิ่นให้มาคุณแม่สืบต่อมา
สืบต่อพ่อแม่มานั่นล่ะค่ะแต่อายุ14ปีแม่เ
โอ้โห
อะ
ฮ็ดมาเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
เลยมาพ่อแม่ตายก็เลย เฮ็ดมาแล้วเพิ่นก็เลยมาเห็นว่าทอผ้าเพิ่นก็เลยให้มาตั้งกลุ่ม
จ้า อืม
ก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา
จากกระบวนการที่แม่เว้าทั้งหมดมานี่สู่ผ้าสวยๆแบบนี้นะคะเป็นทั้งผ้าพันคอก็ได้ผ้าเบี่ยงก็ได้ผ้าคลุมไหล่แล้วก็เป็นผ้าขาวม้านะคะ
ผ้าคลุมไหล่ ผ้าแพรมัดแอว
ใช่แล้วหนูอยากถามว่าความพิเศษหรือว่าความแตกต่างของผ้าบ้านเรานี่ที่เฮ็ดให้เรามีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ขายดิบขายดีนี่คือหยังแม่
คือย้อมสีธรรมชาติ
อ๋อนี่คือจุดเด่นเลย
จ้ะ
ก็คือ
มีสีคั่ง
อันนี้สีตุ่นๆจั่งซี้มาจากคลัง
สีตัวนี้มาดอกจาน
สีแบบนี้ ดอกจานนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราเลย
สีตกบ่คุณแม่ครับ
ก็สิ
บ่ตก
ตกมันก็ตกไปอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็จางๆไป
โอ้พูดแล้วก็สิอายุยาวๆ
อืม
ยาวๆ
4-5 ปีพุ่นละติ
เออ
ใส่ไป
อ๋อขายดีบ่คะแม่นี่
ขายดีอยู่
ขายดีแม่นบ่แม่คะถ้าผู้ใดสนใจผ้างามๆจั่งซี้ติดต่อได้เบอร์ใดจ้ะ
ค่ะเบอร์โทรมีอยู่ค่ะ
เออนี่หนูบอกให้ก็ได้ 0892814913 นะจ๊ะเบอร์ขึ้นอยู่ผู้ใดอยากอุดหนุนคุณแม่หรือว่ากลุ่มหมู่บ้านเป็นทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนทุ่งตำบลไม้กลอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
จะ บ่
นี่คือแหล่งทอผ้า
ก็สามารถติดต่อได้
จ้ะ
พื้นเมืองของที่นี่เลย
ค่ะอยู่อั่นโนนทุ่งนี่
ขึ้นชื่อ
มาเบิ่งกล้วยน้ำกับกล้วยกับงาม
เออ
กล้วยงามเหมือนกัน
หมู่บ้านนี่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็เลี้ยงควายงามกัน
แม่นครับ
เบิดหมู่บ้านเลย
แม่น
ปาดโธ่สิได้ไปเบิ่งแล้วเด้นี่
ครับผม
ในห้อยได้นี่
เออ แพ็กเกจจิ้งสวยๆแล้วก็ผ้าพื้นเมืองงามๆค่ะพี่น้องหาซื้อได้แล้วนะคะถ้ามาซื้ออยู่นี่ก็มาซื้อได้หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์เราก็มีบริการเหมือนกันนะคะนี่เลยเออมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆคุณแม่สฤษดิ์คำพานะคะแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านเลยเป็นกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองค่ะบ้านโนนทุ่งนะคะอำเภอ
พนาค่ะ
พนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะสำหรับมื้อนี้
อำนาจเจริญ
เฮาสามคน
บ่สามเด้อายบักหลายเด้อเดี๋ยวนี้
หลายคนหมดเลยเนี่ยหกคนเลยเนี่ย
<laughs> ลาคุณผู้ชมไปแล้ว
เข้าถึงหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่เป็นตาเฮอยู่ละน้องบ่เป็นตาอยู่ บ่เป็นตาเฮอยู่น้องรถบ่เป็น